จะอยู่ตรงนี้
จะอยู่
จะอยู่ แดนใด
แดนใด
ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือน
อยู่บ้านเรา
อยู่บ้านเรา
จะสุข
จะสุข
หรือจะเศร้า
หรือจะเศร้า
บ้านเรา
บ้านเรา
ก็แสนสบาย
ก็แสนสบาย
ตกครับ ตกครับ ตก
ตก
ตกเด้
เอามือ
ตก เออ เอาไวๆ นะบัดนี้
โอเค
บัดนี้ บัด now โอเค
เค
โอเค เขาเก่งภาษา จบเอกอังกฤษมา พระอาจารย์เอกสังคม เอามือไว้ที่เซลครับ เอาจริงนะ
โอเค
ฝึกสติ ฝึกสติ อย่าซีเรียส เดี๋ยววันสุดท้ายก็ได้กลับแล้ว เอาจริงนะ
โอเค
จะอยู่
จะอยู่
แดนใดก็ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา จะสุขหรือจะเศร้าบ้านเราก็แสนสบาย ถึงบ้านไม่โตนะความรักไม่เสื่อมคลาย จะขออยู่ขอตายที่บ้านเกิดของเรา สิอยู่หม่องใดก็บ่คืออยู่เฮือนเฮา สิสุขหรือสิเศร้าเฮือนเฮาก็แสนสบาย แม่นเฮือนบ่ใหญ่แฮงความฮักบ่เสื่อมคลาย สิขออยู่ขอตายที่บ้านเกิดเฮือนเฮา จะอยู่แดนใดก็ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา จะสุขหรือจะเศร้าบ้านเราก็แสนสบาย ถึงบ้านโตนะความรักไม่เสื่อมคลาย จะขออยู่
เร็วไป
โอ้ เร็วไป
เร็วไป เด็กไม่ทัน เด็กไม่ทัน
เอาใหม่ ให้ได้ จะอยู่แดนใด จะอยู่แดนใดก็ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา จะสุขหรือจะเศร้าบ้านเราก็แสนสบาย ถึงบ้านไม่โตนะความรักไม่เสื่อมคลาย จะขออยู่ขอตายที่บ้านเกิดของเรา สิอยู่หม่องใดก็บ่คืออยู่เฮือนเฮา สิสุขหรือสิเศร้าเฮือนเฮาก็แสนสบาย แม่นเฮือนบ่ใหญ่แฮงความฮักบ่เสื่อมคลาย สิขออยู่ขอตายที่บ้านเกิดเฮือนเฮา ตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่วันนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งตนตั้งมั่น ฝึกฝนใส่ภาษาฟังความใส่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจ สมนึกสมใจสมใส่คุณธรรม
ทำอะไรเนี่ย